ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟังเสียงของทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมคุยกับท่านมานะฮะคราวนี้ก็ จะตอบปัญหาแฟนรายการที่ท่านสนใจบอกว่า ต้นไม้ที่บ้านเนี่ยอยากจะปลูกต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาพุทธ อาจารย์แนะนำ ปลูกต้นอะไรบ้าง ที่ไม่ยากจนเกินไป นะครับ อันนี้ก็ บางคน ก็การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธเราในยุคปัจจุบันนะครับแฟนรายการครับ ก็มีแนวทางไม่เหมือนกันนะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ อย่างบางคนเนี่ย เขาก็ ไปเคร่งอยู่กับเรื่องของการ สวดมนต์ แล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาได้สวดมนต์แล้วเขารู้สึกเหมือนเขาเข้าถึงธรรมอะไรประมาณอย่างนั้น อันนี้ก็สำหรับ บางคน บางคนก็จะนับถือเป็นในลักษณะว่า ถ้าได้ ไปอยู่วัด แล้วก็ไปนุ่งขาวห่มขาว ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นได้เป็นชาวพุทธที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง อะไรประมาณนั้น นะครับ บางคนก็บอกว่า ต้องไปนั่ง ทำสมาธิ นะก็แล้วแต่คน บางคนบอกโอ้ถ้าจะเข้าถึงพุทธะ ต้องไปไหว้ ให้ได้ครบ9วัด ภายในวันเดียวนี่ก็เป็นเงื่อนไขที่ตั้งขึ้นมาอีกจึงจะเรียกว่าโอ้ได้บุญแท้เป็นชาวพุทธแท้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าพุทธแบบทิดบ้วน ผมก็เชื่อเตี่ยผม เตี่ยผมก็บอกว่า ถ้าใจเป็นพุทธ อยู่ที่ไหนก็เป็นพุทธ ใจเป็นพุทธะ อยู่ที่ไหน นะ ที่นั่นก็เป็นวัดได้ทุกที่ โดยไม่จำเป็นต้องไปที่วัด จึงจะ เรียกว่า เข้าถึงพุทธะแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรครับ อย่างพุทธะในความหมายของผมผมก็ พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การดำเนินชีวิตในแต่ละวันก็ไม่ขุ่นมัว ก็เบิกบาน เบิกบานแล้วก็เป็นผู้ตื่น ตื่นจากความหลงผิด ไหว้วัตถุสิ่งของโดยไม่รู้ถึงว่าไหว้อะไร ไหว้พระพุทธรูปก็ไม่ถึงพระพุทธเจ้า เนี่ย แล้วก็เป็นผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะเมื่อเบิกบานแล้วก็เป็นผู้ตื่นจากความหลงผิดทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็รู้จริงทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ นะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าแนวพุทธแบบบ้วนๆนี่ก็คือ ผมก็เดินดำเนินชีวิตตามปกติครับ จะทำอะไรผมก็นึกว่ามันผิดศีลห้าหรือเปล่า นะฮะ พอเรารักษาศีลห้าได้แล้ว เอ๊ะ เรา ทำห้าข้อได้หรือยัง เนี่ยก็คือศีลกับธรรมแค่นี้พอแล้วผม ไม่ต้อง48,000พระธรรมขันธ์ ไม่ต้องท่องบาลีได้อะไรแล้วผมไม่รู้เรื่อง นะผมก็ไปแนวนี้ และในฐานะผมเป็นอาจารย์เกษตรผมก็บอกเอ้ย ถ้ายังไงที่บ้านนะ ก็ไปทำสวนไม่สักหย่อมนึง เรียกว่าพุทธอุทยาน ปลูกต้นอะไรบ้างอะครับ อ้าวเดี๋ยวผมไล่ชื่อต้นไปก่อนนะ หนึ่ง เราก็ต้องปลูกต้นพุทธรักษา พอมีต้นพุทธรักษาก็ธรรมรักษา มีคนบอกเอลสังฆรักษามีไหมก็ยังไม่ค่อยมีใครตั้งชื่อ ออกมาอย่างนั้นนะฮะ ขอให้ธรรมะรักษา และ ผมก็ จะปลูกต้น พุทธา นะปลูกต้นบัว หลวงเนี่ยครับ นะ บัว และถ้ามีต้น มหาสาระหรือสาระอินเดีย ซึ่งเป็นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาสักต้นก็ดีถ้าหาได้ แต่ถ้าไม่มีอย่างน้อยก็อย่างว่าเนี่ยพุทธรักษาธรรมรักษา แล้วก็ต้น พุทธาล แล้วก็ต้นบัว ก็ให้แนวคิดอย่างไง คือทุกครั้งที่เราเห็นเนี่ยอย่างเวลาใครจะปลูกพุทธรักษา พุทธรักษาเนี่ย ถ้าอยู่น้ำแช่น้ำอยู่ได้ อยู่ชายน้ำอยู่ได้ อยู่บนบกอยู่ได้ นะเห็นไหมความเป็นพุทธะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ แต่ ถ้าปล่อยตัวปล่อยต้นไว้ตามปกติ เดี๋ยวหนอนปลอกก็มากินไอ้ต้นที่ออกดอกแล้ว นะใบก็จะแห้ง เพราะฉะนั้น ถ้าจะปลูกพุทธรักษาให้งดงามเนี่ย มันต้องตัดแต่งครับ ตัดแต่งอะไรตัดแต่งใบที่มี หนอนปลอกมากิน นะครับตัดแต่งใบออกใบแห้ง ใบเสียตัดออกซะ หรือต้นไหนออกดอกแล้ว ดอกติดเมล็ดเก็บเมล็ดเรียบร้อยแล้ว เราตัดโคนต้นเลย เพื่ออะไรเพื่อกอมันเนี่ยมันจะไม่แน่นเกินไปไง นะครับนี่พุทธรักษาเนี่ยไป ที่เขต หนองแขมใช่ไหม นะที่เลยบางแคมาน่ะ เกาะกลางถนนเนี่ยเขาปลูกพุทธรักษาสวย แต่คนที่ปลูกพุทธรักษาแล้วไม่สวยคืออะไร ปลูกแล้วปล่อยครับ ปลูกแล้วปล่อย ปล่อยยังไงคือปล่อยมันเลย ปล่อยมันเลยเถิดไปเลย นะครับเรียกว่า ไม่มีการ มานั่ง ตัดแต่งกันเลยละ ไอ้อย่างนั้นก็จะขึ้นมารก รกจนเป็นดงไม่หมด เหมือนเดี๋ยวนี้เราเข้าไปในวัด มันก็ไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบาย มันรกไปด้วยรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้มากมายก่ายกอง นั่นก็ทิดบัวก็ขอบ่นซะหน่อย นะฮะ แต่ถ้าเป็นวัดในสมัยพุทธกาลนั้นจะเห็นว่า พระองค์ท่านประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ก็ที่ป่า นะฮะ อิสิปตนะมฤคทายวันเห็นไหม นั่น อันนั้นก็เป็นที่เทศนา ก็คือ อยู่กับต้นไม้อยู่ในป่าใหญ่ คราวนี้ธรรมรักษา บางคนเรียกต้นเบิร์ดบางคนเรียก ต้นเฮลิโคเนีย นั่นแหละครับ ลักษณะการดูแลเหมือนกันเลย ต้องมีการสางกอต้องมีการตัดต้นที่ออกดอกแล้วแต่งออกเสียบ้าง นะเมื่อกอมันแน่นก็แยกกอ นะครับต้องมีการตัดแต่งใบ ใบเหี่ยวใบแห้ง และก็จะชูดอก ออกมาสีเหลืองทองที่เรียกก้ามกุ้งสีทอง นะครับ อันนี้ก็ธรรมรักษา ถ้าเรารักษาธรรม ธรรมะก็จะรักษาเราเช่นเดียวกัน นะครับ ต้นพุตาน ต้นพุตานเนี่ยไม่ชอบน้ำขังแฉะ ปลูกที่ดอนๆได้แต่ต้องการความชุ่มชื้นนะ กลัวเพลี้ยแป้งครับ พุตานเนี่ยกลัวเพลี้ยแป้ง พอเพลี้ยแป้งมาดูดกินที่ยอดแล้วมันจะหงิก แต่ที่เราปลูกพุตานเพราะอะไรเวลามันออกดอกนะครับ เวลามันออกดอกดอกมันจะสวยมาก ดอกจะซ้อนเหมือนอย่างกับชบาดอกซ้อนอะ แล้วไง และตอนที่มันเริ่ม ผลิ จากดอกตูมมาเริ่มเป็นดอกบานตอนเช้าๆเนี่ย ดอกมันจะสีขาว พอสายๆ นะจนกระทั่งใกล้ๆเที่ยงเนี่ย มันจะเป็นสีชมพู แล้วสีชมพูจะเข้มขึ้นเรื่อย แสงจะมีอิทธิพลต่อการเกิดสี พอตกเย็น จะเป็นสีแดงเข้ม และ วันต่อไป มันก็จะหลุดร่วงร่วงโรยไป อันนี้ก็เหมือนหลักไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เดี๋ยวมันก็สีขาวเดี๋ยวก็สีชมพูประเดี๋ยวก็สีแดง นะครับเสร็จแล้วก็ร่วงหล่นไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ปลูกบัว พระพุทธองค์ท่านก็คงทรงเปรียบเทียบไว้ บัวสี่เหล่า บัวใต้โคนตม บัวพ้นโคนตมมาบัวใต้น้ำบัวพ้นน้ำ และบัวหลวงถ้าปลูกมันก็มีสี่บัว นะ สีขาวดอกซ้อนสีขาวดอกไม่ซ้อน สีแดงดอกซ้อนสีแดงดอกไม่ซ้อน นี่ก็มีชื่อแตกต่างกันไปนะฮะท่านก็ลองไปหาคลิปที่ผมเคยพูดเรื่องบัวไว้ เราก็ปลูกบัวเอาไว้ การจะรักษาดอกบัวในอ่างในนั่นน่ะมันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าไม่มันใส่ปุ๋ย เหมือนกับว่าเราอยู่พุทธศาสนาแล้วเราไม่บำรุงจิตใจให้เราเป็นพุทธะเนี่ย พอเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งตายไป เฉยๆเลย เพราะว่ามันมีไหลวิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็แน่นบ่อถ้าไม่แยกกอซะบ้าง แล้วก็เอาปุ๋ยสาดลงไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ตะไคร่ก็ขึ้นแหนก็งาม เราก็ต้องปั้นเป็นลูกกระสุนแล้วฝังไว้ที่โคนกอบัว นี่ก็ ตัวอย่าง ต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาท่านก็อาจจะลองไปปลูก ต้นไม้ไว้สักบริเวณหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นบริเวณเล็กๆเราก็เรียกว่า พุทธอุทยานก็ได้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร